บัดนี้ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ข้าพเจ้านางสาวลิลดากิมพยอม ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสีอายังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยถาปินามะภลวาปุริโส สัมมัญชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังเออัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมสะมยังทักขิตาเยวะอปะราชิตะสังคันติอัตโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตละภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเถตวาอินริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาคีลังเจตวาปลีคังอินทคีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตมะขมิสสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยาถาปิไมหังเอตะละหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคะตะมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควานภควันตานังเอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยยะถาปิไมหังเอตะละหิอาจิกิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตะยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตัง สุนาถะ สุสาธุกัง มานะสิกะโรถะ ภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพพะลัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะ สัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนะมะสาสุธาวิปปัสสนะมะนาวิลาภิญโญปัญจะสเตยัตตวาวเนกาปิละวัฏเวอัตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุละหุญาณังอมนุสสานาทัสสนะ ทัสสนังอัปเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอะถะสัตตะลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอัปเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสัพพาภูตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวาจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสสามิคิลาหิอนุปุพพโสสัตตะสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสาตาคิลาติหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสสะหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุมพิโรราชาคหิโก เวปุลลัสสะนิเวสนัง ภิญโญนังสตะสหัสสังยักขานังปะยิรุปาสติ ภุมพิโรราชาคหิโกโสปาคสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทะตะรัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายัสสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโสโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติ ภูมิกันทานังอธิปติมหาราชายัสสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทะตะลัทโธทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทันละมานาอัตถังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสทามายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตะลิจิตตะเสโนจะคะจะคัน คับ โพนะโลราชาชโนสโภ อาคูปัญจะสิโขเจวติมพลูสุริยวัชชะสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอทาคูนาภะสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลัสสะตะลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาชะทะ รัฏฐาจะอาคูนาคายัสสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาวเตวนะมัชฌะปัตตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุป หยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทะอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยะสัสสิโนกะ กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปะจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุภัททมุปาคมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวนทูตเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตานักขัตตานิปุรขิตวาอาคูมันทวลาหกาวลุวสูนังวาสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาลิวะอลิ ทกาจโลชาจะอุมมาปุพพ นิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานา มนุสสามนุสสุตตะมาขิทธาปทูสิกา อาคูอาคูมโนปทูสิกา อะถาคูหะระโย เทวาเยจะโลหิวะทวาสิโน ปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายัสสสิโนทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติ ชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสุกากรุมมหาอรุณาอาคูเวคะนสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาละคชามิสส กาจะยะสัสสิโน ทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเคมิตาตุสิตายามากัตถกาจะยะสัสสิโนสัมพิ ตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรตีโนอาคูอะทาคูปะละนิมมิตาทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวกะนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสะทิสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคะ ตินนะมะสนาสังสวังทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุธัมมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทธิมะโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพัมมะโลกานังมหาพรัมมาภิติถติ อุปปะอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทะเส ทะ อิสลาอาคูปันปัจเจกะวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิติวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาละเสนาอภิกากามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคันหะทะพันธะทะลาเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตทะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันทะเสนังอเปสะยิปะปานินาตะละมาหัจจะสลังกัตตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสะวิชุตโก สทาโสปัจจุทาวัตติสังกุฏโธ อาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคขิตวาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตะลาเคหิปกกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายัสสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ